สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineArea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ Evil Dead Rise ภาคใหม่จากหนังจักรวาล Evil Dead หนึ่งในสุดยอดหนังสยองขวัญที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดูเผินๆเนื้อหาอาจจะดูไม่มีอะไรนะครับ แต่จักรวาลมันค่อนข้างลึกเลยทีเดียว แล้วภาคใหม่ก็กำลังจะมาในปี 2023 จากเทรลเลอร์ตัวล่าสุด บรรยากาศของหนังยังคงกลิ่นอายความน่ากลัว น่าขนลุก โหดเลือดสาด บวกกับปีศาจที่สิงอยู่ในร่างผู้หญิง ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปีศาจ Deadite กันครับ ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันคืออะไรมาจากไหน แล้วมาสิงร่างมนุษย์ด้วยเหตุผลอะไร ข้อมูลที่นำมาเล่ามาจากภาคเก่าๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม วันนี้ MineArea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด โฆษณาคั่น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังแบบ 4K Ultra HD สมัครรายเดือนเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ดูซีรีส์ทั้งไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีหรือว่าอนิเมะก็มีให้คุณได้เลือกสรรมากกว่า 10,000 เรื่อง สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง MineArea ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา NF Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ Deadite เป็นศัตรูตัวหลักของแฟรนไชส์ Evil Dead ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ปี 1981 Deadite เป็นปีศาจที่คล้ายปรสิต มันพยายามสิงสู่ร่างมนุษย์และกัดกินวิญญาณ ต้องขอย้อนไปก่อนการกำเนิดของมนุษยชาติ ชาว Deadite เป็นเผ่าพันธุ์ที่ปกครองโลก เรียกว่ามันเป็นประชากรส่วนใหญ่ของโลกเลยครับ Deadite กำเนิดมาจากอะไรยังไม่ทราบแน่ชัด มันเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อ The Faceless Man เขาอ้างว่าตัวมันเองเป็น Deadite คนแรก เช่นเดียวกับเหล่าผู้นำที่เรียกตัวเองว่า The Dark Ones Deadite ถูกขับไล่ออกจากโลกและติดอยู่ในมิติอื่น โดยฝีมือของ First Chosen One ไอ้เจ้าพวก Deadite นะครับ ปรากฏตัวที่โลกเป็นบางครั้ง สถานที่ที่พวกมันมาแตกต่างกันไปในแต่ละจักรวาล ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นระหว่างคริสตศักราช 1300 ถึงกลางศตวรรษที่ 21 ครับ พลังอันเป็นเอกลักษณ์ของ Deadite คือความสามารถในการสิงสู่สิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่บุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยทั่วไปการสิงสู่จะทำได้โดยฝีมือของ Candelian Demon ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นวิญญาณปีศาจโบราณ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำหรับการสร้าง Deadite และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติมากมายบนโลก จะว่าไปก็มีอีกหลายวิธีนะครับ ที่ไอ้เจ้า Deadite สามารถเข้ายึดครองร่าง อย่างการไล่คาถาจากหนังสือ Book of the Dead คาถาชื่อ Necronomicon Spell เมื่อร่ายสำเร็จจะสามารถครอบครองร่างหรือว่าสิงสู่ในทันทีครับ โดยไม่จำเป็นต้องเรียก Candelian Demon Deadite มักจะเรียกตัวเองว่าเราบ่อยกว่าคำว่าฉัน ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงเผ่าพันธุ์ของพวกมันครับ Deadite มีพลังโจมตีที่รุนแรงถึงขนาดทำให้มนุษย์ตายได้อย่างง่ายๆ การกัดหรือว่าการข่วนของมันสามารถทำให้มนุษย์กลายร่าง Deadite มีความแข็งแรงเหนือมนุษย์ มันสามารถหยิบสิ่งของขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากได้อย่างสบายๆ แล้วพวกมันก็สามารถลอยตัวได้ในเวลาสั้นๆ Deadite บางตัวก็กลายพันธุ์จนมีปีกก็มีครับ พวกมันมีความถึกทนเหนือมนุษย์ สามารถทนต่ออาการบาดเจ็บหรือว่าการโจมตีจากอาวุธต่างๆได้ แต่ถ้าโดนเยอะๆ มันก็ล้มได้ครับ แต่มันก็ไม่อยู่เฉยๆให้โดนหรอก เพราะว่ามันน่ะก็มีความเร็วในการวิ่งและปีนที่สูงมาก Deadite ยังมีพลังในการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เป็นพลังที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของพวกมันครับ มันสามารถทำให้ร่างกายดูเหมือนกับว่าไม่ติดเชื้อ ดูเป็นคนปกติ เพื่อพยายามหลอกล่อมนุษย์ที่พวกมันต้องการ หลังจากที่พวกมันสิงสู่ร่างกายของมนุษย์แล้ว มันสามารถเข้าถึงความทรงจำของร่างนั้นๆได้ อีกทั้งมันยังสามารถแปลงร่างของเหยื่อให้กลายเป็นอะไรที่แบบโคตรพิสดารนะครับ ที่มันทำแบบนี้ก็เพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ เช่นมีปีกคล้ายค้างคาวสำหรับบิน หลังจากที่มันสิงสู่ร่างกายมนุษย์แล้ว รูปร่างหน้าตาของมันน่ะจะดูผิดแปลกไปโดยสิ้นเชิง แต่ละตัวจะแสดงลักษณะอาการไม่เหมือนกัน บางตัวไม่มีม่านตา บางตัวตาจะกลายเป็นสีขาว เหลือง แดง หรือว่าสีน้ำเงินที่เปล่งประกาย สีผิวมีตั้งแต่สีเทา สีเขียว สีเหลือง สีขาว หรือสีผิวแบบปกติแต่เน่าๆก็มีครับ สีเลือดในร่างกายบางตัวก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งเล็บก็เปลี่ยนให้มีความคมมากกว่าเดิม เพื่อเอาไว้โจมตีและปีนป่าย ถึงพวกมันจะแข็งแกร่งและน่ากลัวขนาดไหน เผ่าพันธุ์ Deadite ก็มีความหวาดกลัวเหมือนมนุษย์ปกติครับ หนึ่งในสิ่งที่พวกมันกลัวมากที่สุดก็คือเผ่าพันธุ์แวมไพร์ แล้วถ้าคุณอยากที่จะทำลายหรือว่ากำจัดวิญญาณพวกมันนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีวิธีไหนที่จะทำลายวิญญาณ Deadite ได้จริงๆครับ มีเพียงวิธีที่จะป้องกันไม่ให้มันหาร่างใหม่ เมื่อร่างกายของผู้ถูกสิงถูกทำลาย วิญญาณ Deadite จะถูกส่งกลับไป Mirror Dimension เป็นมิติที่ดำรงอยู่เหนือการรับรู้ของมนุษย์ แล้วไอ้เจ้ามิติ Mirror Dimension ณ ปัจจุบันนะครับทำหน้าที่เป็นทั้งที่อยู่และคุกสำหรับ Deadite ซึ่งพวกมันก็จะรอรอจนกว่าจะมีโอกาสที่จะสิงใครสักคน ตัวอย่างในการสิงนะครับ เกิดขึ้นในปี 1300 Ash Williams สามารถขับไล่วิญญาณ Deadite ออกจากร่างของชีล่าทำให้เธอกลับเป็นมนุษย์ แต่พอมาถึงในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 Deadite ที่เคยเข้าสิงร่างของชีล่า มันน่ะได้หาร่างใหม่และเข้าโจมตี Ash Williams วิธีที่พอจะขับไล่ให้มันกลับมิติได้นะครับ วิธีแรกคือการตัดอวัยวะ แยกแขนขาทั้ง 4 และหัวออกจากลำตัว อันนี้ใช้ในกรณีที่ Deadite สิงสู่ร่างมนุษย์ แล้วหากหัวมันไม่ถูกทำลายนะครับ ในระหว่างขั้นตอนการแยกชิ้นส่วน ส่วนหัวจะยังคงเคลื่อนไหวได้ และยังสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายได้อีกด้วย เป็นไง ตัดหัวแม่งก็ยังอันตรายครับ แล้วถ้าคุณเลือกที่จะไม่หั่นชิ้นส่วนใดของร่างกายนะ วิธีต่อไปก็ค่อนข้างจะยากไปสักหน่อยครับ นั่นคือการระลึกถึงความรัก หรือการเชื่อมโยงทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง วิธีนี้เป็นวิธีที่ Ash Williams สามารถปลดปล่อยตัวเองจากการควบคุมของ Deadite เขารู้สึกโศกเศร้าอย่างมาก ต่อคนรักที่เสียชีวิต หลังจากที่เขาพบสร้อยคอที่เขาให้ลินดาแฟนสาวของเขา นั่นทำให้ Ash สามารถขับไล่วิญญาณ Deadite ออกจากร่าง แต่ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าร่างที่ถูกสิงจะสามารถรำลึกความทรงจำแบบนี้ได้ทุกคน แสงแดดเป็นหนึ่งในสิ่งที่สามารถเอาชนะมันได้ แต่ก็ใช้ไม่ได้ผลกับทุกตัวนะครับ ได้แค่บางจักรวาล แต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่าจะใช้ได้ผลกับบุคคลที่ถูกสิงสู่ นั่นคือทำให้คนคนนั้นบาดเจ็บสาหัสครับ ทีนี้เราก็มาดูถึงวิธีปลดปล่อยไอ้เจ้าพวก Deadite ด้วยการทำพิธีบางอย่าง วิธีแรกมีดแคนดาเลียน พลังของมีดแตกต่างกันไปในแต่ละจักรวาลครับ แม้ว่าพลังทั้งหมดจะมีผลต่อการหยุด Deadite แต่ก็ทำได้เพียงแค่จับวิญญาณของ Deadite เข้าไปอยู่ในมีดครับ แต่ในบางจักรวาลน่ะมีดแคนดาเลียนก็สามารถทำลาย Deadite ได้ หนังสือเนโคเมคอน เนื่องจาก Deadite มีความเชื่อมโยงบางอย่างกับ Book of the Dead ดังนั้นหากหนังสือได้รับความเสียหายก็ส่งผลต่อ Deadite ครับ จะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ Ash Williams โยนเนโคเมคอนเข้าไปในเตาผิง หลังจากนั้นไม่นาน Deadite ก็ตายครับ Ankh Amulet เป็นเครื่องรางลึกลับที่สามารถกดวิญญาณ Deadite ข้อเสียคือเมื่อไหร่ที่คุณถอดสร้อย คุณก็จะกลับกลายเป็น Deadite เหมือนเดิมครับ เหมือนมันไปกดวิญญาณกับป้องกันไว้เฉยๆนะ Magic Powder มีผลคล้ายๆ Ankh Amulet คือทำให้มันหยุดคลั่งแค่ชั่วคราว Deadite Off สเปรย์ผสมสารเคมี อารมณ์สเปรย์ไล่ยุงนะครับ เมื่อคุณฉีด Deadite จะไม่เข้าใกล้คุณไปพักหนึ่ง แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ Dream Catcher สร้างโดยชนพื้นเมืองอเมริกัน เชื่อกันว่ามันสามารถปกป้องผู้หญิงที่ชื่อเซเบิลจาก Deadite วิธีถอนการสิงสู่ มีในเพียงบางจักรวาลเท่านั้นครับที่สามารถถอนได้ เป็นวิธีการขับไล่วิญญาณ Deadite ออกจากร่าง โดยไม่ให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ วิธีแรกการเปิดประตูมิติเวลาและอวกาศ แล้วเราก็ใช้แรงดึงดูดของ portal ลาก Deadite ออกจากร่าง หนังสือเนโคเมคอนในบางจักรวาลจะมีคาถาที่สามารถปลดปล่อยจากการสิงสู่ได้ Deadite มีหลายแบบครับ บางแบบก็ดูแบบพิลึกชิบหายเลยอย่าง Digital Deadite เป็น Deadite ที่ปรับตัวให้เข้ากับยุคดิจิทัล และกลายเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ จากจักรวาลโลกอนาคต Earth 818793 ไอ้เจ้า Deadite นะครับ มันถูกขังไว้ในโปรแกรมที่เรียกว่า Necronomicon โปรแกรมที่ใช้ชื่อว่า Necron Omicron ซึ่งมีอยู่ในเว็บทั่วๆไปครับ แล้วมนุษย์ในยุคนั้น บางคนนะจะฝังชิปคอมพิวเตอร์ ฝังเอาไว้ตามร่างกายนะครับ แล้วไอ้เจ้ามาแวร์ Necron Omicron จึงเข้าไปควบคุมร่างกายของผู้ใช้ Ash Williams ในจักรวาลนั้นขอความช่วยเหลือจากโอราเคิลเพื่อช่วยลินดาจากมาแวร์ครับ The Deadite Queen of Darkness เป็นวิญญาณ Deadite ที่มีพลังและความสามารถมากกว่า Deadite โดยทั่วๆไป ไม่ค่อยมีใครรู้ครับเกี่ยวกับจุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอ นอกจากความปรารถนาที่จะพิชิตโลกให้ได้ โดยใช้กองทัพ Deadite วิญญาณของราชินีสามารถถูกขับไล่ออกจากร่างมนุษย์ได้ Brute Deadite มันมีใบหน้าที่เหมือนหัวกะโหลก และมีแสงเปล่งประกายตามตัว มันคือ Deadite บ้ากล้ามตัวใหญ่ ที่สามารถฆ่าเหยื่อได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว Deadite ลูกผสมมนุษย์ มีในบางจักรวาลครับ มีอยู่จักรวาลหนึ่งนะ เป็นคนแคระ2คน แถมยังเป็นเพื่อนสนิทกับ Ash Williams คนแรกชื่อแซม ซึ่งกลายเป็นศพเดินได้ โดยการทดลองกับเนโคมิคอนที่ดำเนินการโดยดรวลาดิเมียร์ไลฮาร์ดลูกผสมที่รู้จักกันอีกคนก็ชื่อเท็ดครับ Animal Deadite เป็น Deadite ที่ครอบครองร่างสัตว์ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันไม่ชอบใช้ร่างสัตว์บ่อยสักเท่าไหร่ครับ เนื่องจากสัตว์มีคุณสมบัติที่จำกัด แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง MineArea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ MineArea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ